จักของกินก็เขาเว้ยเว้ย
ไอ้นี่ตาแฉะ
ตาแช่ต้องเป็นควันตากัน
เคยกินปะ
กินพอไม่ใช่เคย นี่ก็ซื้อเซเว่นมา
นี่
เหมียวอีเหมียวเหมียวเหมียวจะซื้อมัน
มันจะตาบอดไหมเนี่ย
ยังว่ะ
ทำไมมันไม่เห็นเลยอ่ะ เนี่ยไอตัวเนี้ย
เออ ไอ้นี่เลยเลยหยอกควันเล็บมันคมๆอ่ะ